สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วอ่าโอ้โหแอร์เย็นฟังเสียงแอร์นะครับทุกคนรถรถใหม่นะครับแอร์ก็เย็นเป็นธรรมดาอ่ะวันนี้ มากับ เจ้า อะไรเอ่ย TOYOTA REVO นะครับ TOYOTA REVO ปี สองพันสิบหก นะครับ อ่าปี สองพันสิบหก รถคันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็น common rail แล้วนะครับ แล้วก็ได้ระบบความปลอดภัยมาก็คือ เนี่ยครับมันต้องต้องต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับมันมันถึงจะสตาร์ทติดนะเผื่อในกรณีเราใส่เกียร์คาไว้นะครับอ่าถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็คือใส่เกียร์คาไว้ถ้าไม่เอ่อไม่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้ก็สตาร์ทติดนะครับอ่า คันนี้นะครับ วันนี้ผมเริ่มเปิดจากภายในเลยนะครับ ก็คือว่าอากาศข้างนอกร้อนนะครับ วันนี้อ่า คุมโทนดำมาเลยภายในนะครับ พี่ไอซ์ถ่ายเลยถ่ายรายละเอียดเลยไม่ต้องถ่ายหน้าผมแล้วนะครับ <laughs> อ่านี่ครับ ก็ รถคันนี้นะครับคอนโซลเขาเนี่ย จะมาแบบ คล้ายๆเหมือนบุหนังอ่ะเหมือน แต่เขาทำหลอกนะมันมันไม่ได้เย็บจริงนะครับ อันเนี้ย คือมันเหมือนมันเหมือนเย็บเดินหนังมาใช่ไหมฮะแต่มันเป็นพลาสติกที่ทำลายเหมือนเหมือนเหมือนเบาะหนังเฉยๆนะครับ แล้วก็เย็บมานะ ตรงนี้แล้วก็จะมีเรือนนาฬิกาอยู่ตรงนี้ พร้อมไฟผ่าหมากนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เออ แอร์นี้ช่องแอร์ช่องแอร์สองช่องนะครับ แล้วก็เครื่องเล่น เป็นแบบ ซี ดี สองดิน สามารถ ฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ซี ดี นะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ นี่พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ เหมือนเดิม เช่นเดิมเลย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ อยู่ตรงนี้ เสียบได้นะครับ อ่า แล้วก็ power outlet สองช่อง นี่ นี่สองรูเลยนะครับสองรู แบบจุใจไปเลย อ่า ส่วนแอร์ ปรับ manual ธรรมดานะครับ ทิศทาง ขึ้นลงซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็น พัดลมนะครับ ระดับความแรงของพัดลม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ปรับปรับความเย็นระดับความเย็นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม อ่า อากาศหมุนเวียนภายในกับ ภายนอกนะครับ อ่า มันจะเป็นช่องช่องเปิดปิดอากาศเฉยๆนะครับ มันรับลมเข้ามาในรถนะครับ อ่า แล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านี่ สามารถวางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ผมวางให้ดู นี่ วางโทรศัพท์ได้ คอนโซลเกียร์ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ เกียร์กระปุกนะครับ เป็นเกียร์กระปุกห้า speed อ่า รวมเกียร์ถอยด้วยเป็นหกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Eco Mode ก็คือปรับที่มันก็จะไปโชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้ อ่าพี่ไอ้ถ่ายให้ดูหน่อย นี่ เห็นไฟ Eco Mode ขึ้นไหมครับ สีเขียว อ่าเดี๋ยวผมกดปิดนะ กดปิดปุ๊บ ไฟตัวนี้จะดับไป ก็คือเป็นโหมดประหยัดประหยัดพลังงานนะครับ อ่า แล้วก็ power mode อันนี้คือแบบ คือมาเต็มครับ หมายถึงว่ารอบรอบรอบมาเต็มความแรงมาเต็มอะไรประมาณเนี้ย power mode นะ อ่า เปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องตั้งแก้วน้ำตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างประตูนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าทำได้เหมือนเดิมไหม อ่า ช่องที่เขาตั้งแก้วไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ อ๋อทำได้ครับ เนี่ย ตั้งได้เหมือนเหมือนเหมือนวีโก้แชมป์นะ เนี่ย กดกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะเด้งออกมานี่ ตั้งแก้วน้ำได้นะครับ เหมือนเดิมนี่ สวยงาม นี่ แล้วก็ด้านข้างประตูก็ได้อีกหนึ่งลูก อ่า ตั้งได้นะครับ โอเคเลย เบาะส่วนเบาะ เบาะตัวนี้จะเป็นเอ่อเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่ เป็นคุมโทนดำมาเนาะ แล้วก็เย็บเย็บด้ายขาว อ่า เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านบน หลังคาหัวเก๋ง ก็มีไฟส่องแผนที่สองดวงเหมือนเดิมนะครับ นี่ติดนะครับ แล้วก็ช่องเก็บอ่าเก็บแว่นตา อ่าเนี่ยฮะ ช่องเก็บแว่นตานะ อ่า แล้วก็ไฟหลังเก๋งนะครับ ตัวนี้ อืม นี่เปิดปิด สามารถตั้งตั้งกับประตูได้ ถ้าเปิดประตูก็คือติดนะครับ อันนี้ อ่า ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ภายในภายเอ่อเขาเรียกว่าข้างหลังแล้วกัน ข้างหลังห้องห้องแคป อ่า ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหมเห็นหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวปรับหน่อย ปรับหน่อย สุดแล้ว อ่า เนี่ย ประมาณนี้ พอเปิดออก ปิด แล้วก็เปิดนะครับ เปิดได้ เก้าสิบ องศา ด้านข้าง ก็คือให้คนขึ้นมานั่งได้เนี่ยครับ นั่งก็จะประมาณนี้เลย เหลือๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเราจะนั่งแคปไม่ได้แล้วนะครับ เจอกฎหมายบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ครับ นี่ เขาบอกนั่งข้างหลังต้องมีเอ่อที่คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ คือโดนจับนะครับ ไม่ได้นะครับ ไปนั่งนะครับ ตอนนี้โดนตำรวจจับนะครับ เสียค่าปรับ อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวผมพาไปรับชมภายนอกเนาะตั้งแต่ด้านหน้ารถด้านข้างแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นภาพ insert ให้ชมรอบคันไปเลยนะครับ ไปอ่าครับในส่วนของทางด้านหน้านะ ก็ กระจังหน้าเป็นอันนี้คือมันเป็น Revo ตัวแรกนะครับกระจังหน้ามันก็จะประมาณนี้หน้าตาโคมไฟหน้าก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังได้ เอ่อ Revo ตัวแรกนะครับไฟไฟหรี่นะมันมันมันจะติดตลอดเวลานะครับก็คือติดก็ต่อเมื่อเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไฟไฟหรี่ตัวนี้มันจะติดตลอด แล้วก็กันชนหน้าก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ อ่าจะยังไม่เหมือนตัว Gen สอง Gen สาม ไปแล้วนะหน้ามันจะสวยกว่านี้นะครับ Revo อ่า ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรับชมในห้องเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า เป็นอย่างไร อ่าเนี่ยครับ ห้องเครื่องก็ เครื่อง สองพันสี่ นะเงียบๆเดินเงียบเลยไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรทั้งทั้งสิ้นนะครับก็เป็นรถเดิม ตัวนี้มีระบบเอ่อ ปั๊มเบรก เอ บี เอส มานะครับอ่า อันนี้ก็หม้อกรองใหญ่ๆเลยนะครับเหลือๆ อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบ นี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ อินเตอร์ก็เดินมาแผงด้านหน้านะครับอ่า แล้วก็ ห้องเครื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่า ชุดคานหน้าด้านข้างนะครับแก้ม แก้มฝากระโปรงซ้ายขวาไม่มีรอยแกะรอยชนทั้งนั้นนะครับก็คือเดิมหัวเดิม อรอย marking เดิมยังอยู่ครบนะครับเนี่ย ไล่ไปเลย เดิมทุกจุดเดิมบางยันหัวน็อตข้างในเลยนะครับตัวนี้นะ อ่าให้ดูก็คือมันมีความเดิมพวกสติกเกอร์ อ่า warning ระวังข้อควรระวังคำเตือนต่างๆนะครับแล้วก็อยู่ครบนะครับตรงนี้ อ่าไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอะไรเลย คือไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับคือมันรถเดิมบางจาก ศูนย์เลยนะครับตัวนี้อ่า เดี๋ยว ไปชมทางด้านข้างนะครับ ด้านข้าง อ่ามาครับพี่ไอ ก็ ในส่วนของทางล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็น อ่าล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ ล้อแม็กขอบสิบหกรัดด้วยยางอ่าไซส์ขนาดสองหนึ่งห้านะ หน้ากว้างตัวนี้นะครับสองหนึ่งห้านะครับแล้วก็ความสูงของยางอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับอ่า ทับเจ็ดสิบนะครับได้ยางแก้มสูงมาเลยแล้วก็ เป็นล้อล้อเดิมล้อแม็กแท้มาจากโตโยต้าเลยนะครับตัวนี้อ่า แล้วก็ คันนี้ยังยังไม่ใช่ตัวท็อปนะจะเป็นรุ่น E นะครับ ก็ได้ เอ่อเขาเรียกว่า ชุดชุดฝาครอบโครเมียมของหูกระจกข้างมองแซงนะ ก็มีเอ่อเขาเรียกว่าไฟ แอล อี ดี มาไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับด้านข้างตรงนี้นะ แล้วก็เสาวิทยุก็มาอยู่ตรงกลางแทนอ่า จะเป็นเสาเสาสั้นนะครับเสาแบบสั้น อ่าแล้วก็มีโลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าไล่ไปที่มือเปิดมือเปิดฝาประตูนี้ก็เป็นโครเมียมแท้เลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยไม่ไม่ใช่ตัวครอบนะครับ อ่า แล้วก็ไล่มาด้านข้าง อ่า เดี๋ยวมาให้ให้มาดูในส่วนของทางด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเห็นไฟ อ่าโคมโคมไฟหลังนะครับก็ก็ยังเป็นหลอดแบบฮาโลเจนอยู่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับอ่าก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็สติกเกอร์อ่าเป็นตัวหนังสือ โลโก้ของ Hilux ตัว E นะครับตัว E ตัวนี้นะ Revo อันนี้เป็นเป็นครับเป็นโครเมียมแท้นะ ไม่ใช่ตัวครอบนะครับอ่าพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วเดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์นะครับกระบะแม็กไลเนอร์ด้านใน อ่านี่ก็ติดตั้งมามาแล้วนะครับ มาพร้อมเลย ก็คือ แข็งแรง ทนทานนะครับบรรทุก ได้ทุก อ่า ขนอิฐหินปูนทรายได้เลยนะครับเนี่ยแข็งแรง ในระดับหนึ่ง อ่านี่ครับ เครื่อง สองพันสี่ นะครับ คันนี้ อ่า ราคาเปิดขายนะครับอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้า เข้ามาซื้อนะครับถ้าลูกค้าเข้ามาซื้อสดนะครับ สามารถลดได้อีกนะครับลดลดได้อีกนะครับขอเข้ามาคุยกันนะครับอ่ามาปรึกษาได้นะครับว่าต้องการยังไงแบบไหนหรืออยากจะให้รถคันนี้ใส่ล้อแม็กไหมแม็กซิ่งไหมอะไรเงี้ยครับก็ ลองเข้ามาจัดไฟแนนซ์กันดูก่อนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะผมจะพูดไว้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับก็ รถทุกคันนะครับเป็นรถที่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ และยัง ตรวจเช็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายการของ Fixman ทั้งหมดนะครับเท่านั้นยังไม่พอ ทางเต็นท์เราก็ยังมี เขาเรียกว่าประกันประกันภัยชั้นหนึ่งหรือ First Class นะครับของทางเต็นท์อยู่ก็คือ ดูแลเรื่อง รถเสีย รถน้ำมันหมด ไม่ว่าจะ รถพังรถลากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใช้รถสไลด์นะครับเราก็มีตัวนี้เป็นตัวช่วยอยู่นะครับก็คือลูกค้าจะต้องซื้อเองนะครับฟิกเขาเรียกว่า Assist นะครับประกัน Assist ตัวนี้ราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับตกวันละไม่ถึงสามบาทนะครับทุกคนถูกมากนะครับถูกมากอ่าผมอยากให้อันนี้คุ้มครองหนึ่งปีนะครับลูกค้าต้องจะต้องซื้อเองนะครับแล้วก็ อ่าเท่านั้นยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นนะครับ ช่วยเงินดาวน์ลูกค้าอยู่ สองหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าไม่มีเงินดาวน์หรือมีปัญหา คืออยากได้รถ อ่าไม่มีเงินดาวน์นะครับ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ผมชื่อบอยนะครับ อยู่ที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะครับ เข้ามาปรึกษาหรืออ่าโทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องไอซ์ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ ฝาก ถ้า มีรถรุ่นใหม่นะครับ มีรถที่เข้ามาใหม่ อ่าคันไหน อ่าที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ อ่าผมก็พยายามจะทำ อัพคลิปวิดีโอให้ทุกคน ได้รับชมนะครับ ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็จะได้มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอนำเสนอในการขายรถต่อๆไปนะครับสำหรับผมบอยโอออโต้คาร์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ